โครงการนี้เป็นหนึ่งจุดที่ทำเสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ โครงการนี้ ท่านดรเชิญครับ
น้ำไหลดี
คุณแม่คุณแม่โครงการนี้หมู่อะไรนะ
อันนี้ของหมู่หนึ่งค่ะ
ของหมู่หนึ่งตำบล
ตำบลเปือย
ครับเป็นหมู่หนึ่งตำบลเปลือยนะครับซึ่งซึ่งทำทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ประโยชน์ที่เกษตรกรจะได้รับก็คือ อ่า มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ประโยชน์เกษตรกรที่จะได้รับ เดี๋ยวนี้น้ำแถวนี้ในนานี่ครับเต็มหมดนะครับ เขาสามารถเอานำไปใช้ในกลุ่มของเกษตรกรในสมาชิกของเขา อ่าคุณแม่ผู้ใหญ่บ้าน มีสมาชิกกี่คนเนี่ยในไร่เนี้ยในนาในกลุ่มเนี้ย
มีอยู่เจ็ดคนค่ะ
มีอยู่เจ็ดคนนะครับ มีอยู่เจ็ดคน
จำนวนนาก็หลายหลายหลาย
จำจำนวนนาก็อยู่ประมาณไม่เกินสามสิบไร่
ไร่ รวมกัน
รวมกัน
รวมกันหลายกว่าสามสิบค่ะ
อ่ามากกว่าสามสิบไร่นะครับมากกว่าสามสิบไร่เจ็ดเจ็ดครอบครัวนะครับนี่คือ อ่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากเลยนะครับของโครงการแก้ไขปัญหาภัยแล้งซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการที่เกิดจากแนวความคิดของภาคเอกชนนะครับ คือร่วมด้วยช่วยกันเริ่มแรกนะครับในการ ผลักดันโครงการนี้เข้ามาใน ในโครงการแก้ไขปัญหาภัยแล้งของจังหวัดอำนาจเจริญ
ขอชื่อนามสกุลที่เรา
นะครับ แทบแทบจะเป็นการนำร่องเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูที่ป้ายนะครับมาดูที่ป้าย
บ้านเลข
มาดูที่ป้าย มาดูที่
กี่แผงนี่
ที่ใช้ในในโครงการนะครับ งบประมาณตัวนี้คือ
กี่แผงนี่ครับ
ห้าแสนบาทเหมือนกัน
กี่แผงนี่ครับ
นะครับ
เออมัน
เสร็จแล้วปุ๊บก็จะมี
มาตรฐานจะสิบแผง
หนึ่งสิบแผง
ครับ
สิบแผง
ครับมาตรฐานจะสิบแผง
ก็จะมีตัวควบคุมน้ำตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น ตัวควบคุมน้ำเป็นตัวควบคุมในการ
อินเวอร์เตอร์เนาะ
ครับผม อ่า
อ๋อเปิดไม่ได้
ก็มี ก็มีกุญแจด้วยเปล่า
ต้องมีกุญแจครับกุญแจอยู่ที่
ไหนไอ้จะไม่จะไปเอาหัวหน้ากลุ่มนะมาทำให้ดู
ครับใช่
อ่าเขาได้ว่าเขามันมันมันอันนั้นป้าเนี่ยเป็นหัวหน้ากลุ่มมันเรียกแกมา
ก็ต้องเดี๋ยวบอกบอก เดี๋ยว คุณแม่ผู้ใหญ่บ้าน มานี่มานี่มานี่เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังมาตรวจโครงการมาดูตรงนี้ก่อนร่วมกันนี่ก่อน อ่าหัวหน้ากลุ่มอยู่ตรงไหนอ่ะเขามีกุญแจมาเปิดไหม
ไหลไปโหลด น้ำก็เลย ไหลลงให้แน่เลย
ทีนี้ตรงนี้นี่ทำไมน้ำเป็นอย่างนี้ทำไมเขาไม่ต่อท่อเหรอยังไม่ต่อท่อ
ยังต่อไม่เสร็จค่ะ
อ่ายังต่อท่อไม่เสร็จนะ
อ๋อแล้วต่อต่อ
อ่าท่านต้องดูด้วยนะนะครับตากล้อง
อ๋อ ต่อท่อไม่เสร็จเขาต่อเองสบ
อันนี้คือท่อ ท่อต้องต่อไปแปลงสมาชิก
เขาบ่ต่อให้สบ
ต่อไปให้สมาชิกต้องต่อเองค่ะ
บ่
สมาชิกต่อเองต้องต่อท่อเอง
ในในปลสี่ปลห้าเขาบอกต่อเองสบเขาบอกพูดเหมาจอบอกว่าเหมาเป็นผู้ต่อบ่
มันมัน มันพอร้อยเมตร
ท่อร้อยเมตร
ค่ะมันบ่พอดอกค่ะให้ร้อยเมตรหนึ่ง
บ่เขาเป็นผู้ต่อเองสบร้อยเมตรนั่น หรือหรือในในในแบบมันตามหลักกับเขาต้องเป็นผู้ต่อดิ
ผู้รับเหมาเป็นผู้ต่อตามแบบในแบบแบบ
ค่ะแมนอยู่แต่ว่านี่เขาเดินไปแล้ว
เขาเดินไว้แค่นี้
อันนี้เพิ่นซื้อท่อมาเพิ่มมั้งเจ้าของนาเพิ่น
อ๋อตามตามแบบแล้วเดินไปแล้ว
บ่ได้อันอัน
ค่ะ
อันนี้คือซื้อท่อมาเพิ่ม
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ตามไร่นานะครับ
ค่ะ
ก็หมายถึง
บ้านนี้เจ้า ปิดเปิดให้ได้บ่นี่โทรศัพท์เจ้านั่น
บ่ได้ค่ะเพราะว่า
อ้าวเขาบ่ได้สอนเขาบ่ได้บอกเจ้าบ่
บ่ค่ะมันมันใส่กับตัวนี้มันก็ต้องใส่เครื่องของเพิ่นเพราะว่าเพิ่นมีรหัสของเขาเจ้าเด้
ของผู้รับเหมา
แม่บ่แม่นของผู้เจ้าของที่ใส่โค
โครงการ
ของผู้ซอย
รงการ
แล้ว
อ๋อนั่นนั่นเพิ่นบ่อยู่บ่
แล้ว
บ่ค่ะเพิ่นบ่อยู่
เพราะว่าเขาเขาเขามันมันไม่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 ล้อเล่นล้อเล่นมันจะมีเยอะอันนั้นบอกนี่นี่มันไม่ได้บอกมันต้องมีของเขาว่ามันใช้ได้ใช้ไม่ได้
ค่ะมันมันต้องมีรหัสเปิดด้วย
แมน
เปิดในโทรศัพท์เลย
นั่นล่ะ
แม่น มัน
ครับผมโอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูแปลงนาเดี๋ยวเราไปดูว่าความสำเร็จนะครับเดี๋ยวไปดูความสำเร็จเชิญเชิญนะฮะ
มัน นี่ละเขาเพิ่นก็เฮ็ดข้าวอินทรีย์ค่ะ
เชิญเชิญมาครับเดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มนิดหน่อย
เออข้าวอินทรีย์ไม่ได้ใส่ปุ๋ย
นะครับว่าความสำเร็จของของโครงการถ้าหากมันสำเร็จมันจะเกิดความอุดมสมบูรณ์อย่างไร
ก็จะมีน้ำตลอด